ทีนี้มันจะมีคำที่เออเรารู้สึกเออน้ำนับไม่ได้ น้ำผลไม้ก็นับไม่ได้ oil น้ำมันอย่างเงี้ยก็นับไม่ได้ อะไรที่มันเป็น liquid เราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันจำง่ายว่ามันนับไม่ได้ใช่ไหม หรือ sand ใครจะไปนับอันเม็ดทรายแม้สัว เม็ดทรายมันก็ละเอียดโพดมันนับไม่ได้ไงมันเป็น uncountable เนี่ยมันเป็นวิธีการจำของเรา ว่าเออคำศัพท์คำนี้มันนับไม่ได้ แต่มันจะมีกลุ่มบางคำที่รู้สึกว่า เฮ้ยนับไม่ได้จริงๆหรอ <laughs> ใช่ Words like information, furniture, news คำพวกนี้ค่ะ เป็น category ที่ภาษาอังกฤษทาง grammar เขาบอกว่าเป็นคำนามที่ uncountable เป็นคำนามที่นับไม่ได้ ซึ่งคำพวกนี้สำหรับกีเองนะ กีก็ตอนที่เรียนภาษาอังกฤษใช่ไหม ฝึกก็จำคำศัพท์ใช่ไหม ก็ใช้วิธีท่องจำเอา เออ ว่าคำพวกนี้มันเป็นคำที่ uncountable ดังนั้นคุณจะไปบอกว่า a furniture ก็ไม่ได้ เพราะว่า a มันต้องใช้กับ countable ที่แปลว่าหนึ่งเป็นเอกพจน์เท่านั้น เนาะหรือจะไปเติม s furniture I have a lot of furniture in my house แบบนี้ก็ไม่ได้คือกันจ้า เพราะบอกแล้วว่า furniture คำนี้เป็น uncountable noun ดัง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม่เว้าผิด ดังนั้นเนี่ยเอ่ออันเว้าไทยเว้าอังกฤษตกลาวเนี่ยอันบ่ว่ากันเด้อจ้าเออ ดังนั้นเนี่ยคำว่า furniture นะคะ ก็จะไม่เติม s เช่นเดียวกัน เราก็พูดไปเลยว่า I have a lot of furniture อ่ะคุณจะใช้คำว่าเยอะอ่ะคุณก็ใส่ไปเลย a lot of แล้วก็ใส่ furniture โดยไม่มี s แต่ถ้าคุณใช้คำนามที่นับได้ คุณจะต้องเติม s นะคะ ถ้าใช้ a lot of for example I have a lot of friends นั่น มันตรงนี้ล่ะ ที่มันจะต่างกัน แล้วมันจะรู้สึกว่ามันมีความละเอียดนะคะ ทีนี้วิธีเทคนิคของการฝึกของกี